ท่าน สำลีครับแล้วก็ตามด้วยท่านณัฐวุฒินะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมสำลีรักสุธีบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดมหาสารคามครับ ผมคิดว่าผมจะไม่ได้อภิปรายเสียแล้วนะครับเพราะว่าเรามีปัญหากัน ความจริงแล้วผมจะต้องอภิปรายตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็โชคดีครับที่วันนี้ยังมีโอกาส เพราะว่าผมได้ส่งซิกไปทางบ้านแล้วว่าผมจะอภิปรายแล้วก็พี่น้องทางบ้านก็รอชมอยู่นะครับ ประเด็นที่ผมสนใจเป็นอย่างมากก็คือประเด็นเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษานะครับ ซึ่ง มาตราสอง มาตรานี้นะครับในหมวดที่ว่าด้วยการปฏิรูปนี้นะครับที่ปรากฏอยู่ในข้อจอ เรื่องของการปฏิรูปการศึกษา คำว่าปฏิรูปเนี่ยนะครับที่จริงคำนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้นะครับใครที่ใช้คำนี้เนี่ยนะครับกับการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกว่า ค่าลดลง ดังนั้นนักวิชาการจึงไม่ค่อยพูดคำนี้แล้ว เหตุใดถึงบอกว่าทำให้คนพูดเนี่ยค่าลดลง เพราะพูดไปแล้วทำไม่ได้ครับ การปฏิรูปการศึกษาเราใช้มาตั้งแต่หลังรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้านั้นอาจจะใช้คำว่าปฏิวัติได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้คำว่าปฏิรูปใช้มาเรื่อยๆจนถึงวันนี้นะครับเมื่อปฏิรูปไม่สำเร็จแล้ว คำว่าปฏิรูปจึงกระโดดเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญ เมื่อเข้าไปกระโดดเข้าไปแล้วทุกคนเงียบครับ ไม่อยากจะพูดผมเองก็ไม่อยากจะพูดคำนี้แล้วแหละเพราะพูดไปแล้วมัน ไม่สำเร็จครับ เรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่มีเรื่องที่ควรจะพูดเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ด้วยเวลาจำกัดนะครับผมจะพูดในบางประเด็นที่ผมต้องการอยากจะพูดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่คณะกรรมการทำนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่พูดแล้วมีคนฟัง เป็นคนที่พูดแล้วมีคนเงี่ยหูฟัง แล้วเราก็เอาคนกลุ่มนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์อาจารย์มหาลัยทั้งหลายที่พูดแล้วมีคนฟัง แล้วก็มีงานมากมายนะครับเมื่อเราเอาคนกลุ่มเดิมๆนะครับเอาคนที่พูดแล้วมีคนฟังนั้นไปเป็นกรรมการนะครับงานมันจึงไม่เดินครับ ผมขอใช้คำว่างานไม่เดินไม่อยากจะใช้คำว่าล้มเหลวเดี๋ยวจะเป็นการแล้งน้ำใจเกินไป การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยผมเห็นด้วยกับทางฝ่ายค้านบางท่านที่ทำให้มีการถกเถียงจนมีการลงมติกันเมื่อวานนี้คือท่านบอกว่ามันไม่ไปไหนไม่ก้าวหน้าไปไหนแต่แม้จะไม่ก้าวหน้าอย่างไรเราก็จำเป็นจะต้องอยู่เราก็จำเป็นจะต้องทำเพราะมันเป็นกฎหมายมันเป็นรัฐธรรมนูญที่บรรจุที่ระบุไว้แล้วว่าจะต้องรายงานและเราก็จะต้องรับฟังเมื่อไม่ดีก็จะต้องติต้องติงต้องชี้ว่าถ้าสมมติว่าเราเห็นว่ามันควรจะเป็นยังไงก็แนะนำไปผมขอแนะนำนะครับแนะนำให้ ฝ่าย ปฏิบัตินะครับว่าควรทำอย่างไรท่านครับ การปฏิรูปการศึกษาเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมไม่อยากจะพูดมากเลยผมอยากจะใช้คำเดียวว่าขอให้ท่านคืนอิสระขอให้ท่านคืนเสรีภาพให้กับครูเถอะครับ ครูเราเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ถูกครอบงำเป็นคนที่ถูกตีกรอบไม่สามารถที่จะดำเนินการตามศักยะที่เขามีหลายคนนะครับมีศักยภาพแต่ ไม่สามารถที่จะทำตามอุดมการณ์ตามความคิดของเขาได้อ้าวท่านอาจจะบอกว่าทำไมจะไม่ได้ล่ะ ท่านมีความสามารถอะไรมีความคิดอะไรก็ทำไปสิครับนั่นก็หมายถึงว่าการจัดการเรียนการสอนและการผลิตสื่อการเรียนการสอน อาจจะคิดได้ครับแต่ในการปฏิบัติจริงๆแล้วในห้องเรียนทำไม่ได้นะครับ มันเกี่ยวกันหลายอย่างครับครูเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีฐานะ จะเรียกว่าไม่ค่อยดีก็ได้นะครับเพราะครูเป็นหนี้สินเยอะแยะ จะให้ครูมาผลิตสื่อ มาผลิตสื่อให้สอดคล้องกับเด็กให้สอดคล้องกับศักยภาพของเด็กเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนะครับ คนที่เข้าใจการศึกษามากที่สุดและคำตอบอยู่ที่ครูคำตอบอยู่ที่ห้องเรียน ผมเคยไปเป็นวิทยากรนะครับไม่ไม่ใช่วิทยากรนะครับผมเป็นปฏิบัติกรเพราะผมคือคนที่ปฏิบัติในห้องเรียนก็ไปเล่าประสบการณ์ให้ครูฟังไม่อาจเรียกตนเองว่าเป็นวิทยากรเป็นแค่ปฏิบัติกรไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครู ผมพูดทีไรแล้วครูเขาไม่เชิญผมอีกเลย ผมใช้คำว่าปัญหาอยู่ที่ครูคำตอบอยู่ที่นักเรียนทำไมถึงบอกว่าปัญหาอยู่ที่ครู เพราะครูนั้นถูกตีกรอบนะถูกตีกรอบจะไปผลิตสื่อผลิตอะไรเนี่ย ทำไม่ได้ครับทำยากเพราะอะไรเพราะการผลิตสื่อแต่ละครั้งจะต้องใช้งบประมาณจะต้องใช้เงินคนที่เป็น ครูที่มีความสามารถที่รู้ว่าเด็กคนไหนมีปัญหาอะไรเนี่ยอยากจะผลิตสื่อให้สอดคล้องกับสมองของเขาจะต้องใช้เงินจะต้องใช้งบ ถ้าโรงเรียนไม่มีงบนะครับส่วนใหญ่ไม่มีงบนะครับ งบที่จะให้ครูผลิตสื่อนั้นไม่มี ดังนั้นนะครับ ทางกระทรวงเนี่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องจัดงบลงไปอย่างมากให้ครูเขาผลิตสื่อด้วยตัวของเขาเอง นี่คือครูผู้สร้างสรรค์ ผมเคยพูดครั้งหนึ่งแล้วว่าครูเนี่ยมีอยู่สามสอสอแรกก็คือครูผู้เสพเสพก็หมายความว่าให้หนังสือมาแค่ไหนก็สอนแค่นั้นคนครูลักษณะนี้มีอยู่ทั่วประเทศครับมีอยู่ทั่วประเทศผู้ปกครองจึงบอกว่าเป็นอย่างนี้ใครๆก็เป็นครูได้เพราะมีหนังสือแล้วก็สอนตามหนังสือนั้นก็เรียกว่าครูผู้เสพครูผู้ที่สองก็คือครูผู้ส่องส่องก็คือมีครูดีที่ไหนมีครูอะไรล่ะมีครูเครือข่ายครูดีเด่นที่ไหนก็ไปดูเขาเรียกไปส่องดูส่องดูแล้วก็ไม่มาทำอะไรครูที่สามก็คือครูผู้สร้างสรรค์นี่คือสุดยอดของครูครับครูผู้สร้างสรรค์มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองแต่เขาไม่สามารถที่จะสร้างสื่อด้วยตัวของเขาเองได้ต่อให้คุณปฏิรูปต่อให้คุณทำอะไรทำไปเถอะครับผมรับรองว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาการศึกษาได้ผมอยากจะพูดดังๆให้นักการศึกษาทั้งหลายได้ทราบจากหัวใจของครูที่อยู่ในห้องเรียนนะครับที่อยู่ในห้องเรียนมาสามสิบกว่าปีว่าท่านนั้นเพียงแต่พูดให้รู้ต่อให้คุณบอกว่า active learning ต่อให้คุณบอกว่า open approach อะไรวิธีการต่างๆใครก็พูดได้ครูเขาก็รู้แต่สิ่งที่ สิ่งที่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่ เขาไม่เข้าใจก็คือเด็กคนที่เข้าใจเด็กก็คือครูดังนั้นนะครับจะต้องคืนอิสระให้กับครูคืนอิสระทางวิชาการให้ครูให้ครูเป็นผู้สร้างสรรค์สื่อของเขาด้วยมือของเขาเองไม่ใช่เอาหนังสือเพียงเล่มเดียวนะครับมาให้เขาแล้วครูก็จะเป็นผู้เสพอยู่อย่างนี้ตลอดไปถ้าครูเป็นแค่เสพสื่อที่ทางกระทรวงยื่นให้แล้วก็สอนตามหนังสือไม่มีทางครับผมรับรองว่าไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่าหาว่าผมดูถูกเลยนะครับดูหมิ่นดูแคลนของนักวิชาการทั้งหลายเลยถ้าไม่ให้ครูเป็นผู้สร้างสรรค์รับรองว่าแก้ปัญหาการศึกษาไม่ได้ครับนี่คือทางที่ผมชี้นะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมครับขอบคุณมากๆครับ